คาบบุหรี่เหรอตีหน้าเหรอ โอ้โหอะไรดอกไม้เหรอมึงจะบ้าหรือเปล่า นี่มึงมั่นใจพระเอกหรือเปล่าเนี่ย แขนไหม้ไปแล้วดูแขนมันเลย <laughs> มาดูดิมันจะพลาดไม่รอด แม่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  แม่แม่ว่ารอดไหม รอดไหมรอด รอดไหมรอด ครับไม่มีคนมีแต่คนเกลียดมึงอีแม็กดูดิบอกไม่รอด <laughs> มาดูกัน รอดไหมรอด นี่โอ้ยเสียว เอาสักคนลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้แขนแขนไม่เอา เฮ้ยอีดอก หมดกันแล้ว กูให้มึงเล่นเป็นจงโกะโอ้ย อีบ้าเอาสักแต๋วแตกดูดูหนวดไปดิ มึงนี่เป็นไม่เกรงใจหนวดมึงเลยอีบ้าไอ้ เป็นพระเอกหน่อย เดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นไอ้ เอาไป เล่มันจริงเลย มาสตุ๊กจ๋าเลย ไม่แม่หน่อย อีดูวิธีกัน หนึ่งดอกแล้วหมดแล้วหมดไปตบมือหน่อยโอ้โหรอดโอ้ยรอดไอ้หนูหนูรอดแล้วหนูรอดแล้ว อะฮะฮะ อะไรนะ อะไรนะพี่พี่ปาเอาจริงเหรอ คาบดอกไม้เลยเหรอ เฮ้ย มันจะทำได้ไหม ไม่มันตีได้ไหม เอามา เอาคาบดอกไม้เอาไหมเอาไหมครับพ่อแม่พี่น้องเอาไหมเอาขอเสียงตบมือดังๆหน่อยเร็ว เออกองเชียร์เยอะเว้ยเฮ้ยแม็กแม็กกองเชียร์เยอะเว้ย มาวิถีของชีวิตคาวบอย เล่นแซ่กินไฟ ฟันขวางมา รอดไหมรอด รอดไหมรอด รอดไหม โอ้ย โอ้ย ดีดัก ดีเลยเชียว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ไม่เคยตีด้วยพี่ปาพี่ปา เอาจริงเหรอ โอ้โห พี่ปา พี่ปา มาลุ้นกันครับดูเดี๋ยวดาวร้ายจะได้ไหม อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่นอย่าสั่น มึงทำเขาไม่เยอะมึงทำเขาไม่เยอะ <laughs> พี่เอาตรงไหน เอาตรงปากนี่ มาซ้อมนิดนึงนิดนึงโอ้โหตีครั้งแรกด้วยกู พี่แม็ก จมูกมึงไม่ต้องไปเสริมแล้วล่ะมึงเอาออกเลยมา ยัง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 ไม่เอากูยังยัง ไอ้ โอ้ยเสียงตบมือเลยครับนี่ น้องๆหนู